เคสที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นเคสที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเคสที่ดังทีเดียวนะครับเพราะว่าถูกนำมาสร้างเป็นหนังเลยเนี่ยนะเป็นเคสของคนที่ชื่อว่านิกลีสันนะคุณนิกลีสันเนี่ยนิกลีสันเนี่ยนะฮะ เป็นเทรดเดอร์ ที่ทำเรื่องอนุพันธ์แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษเนี่ยฮะ Barings Bank ซึ่ง เปิดขึ้นในปี 1712 เนี่ยถึงปีที่เจ๊งนะคือ 1995 เนี่ย232 ปี เรื่องมันเป็นยังไงนะครับเอาล่ะเราจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ
Mission To The Moon podcast.
Brought to you by Shutterstock สร้างสรรค์อย่างมั่นใจ ขับเคลื่อนด้วยพลัง AI ตามจินตนาการ เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว โลกที่หมุนไปข้างหน้าทุกวันนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราในฐานะคนทำธุรกิจเจ้าของกิจการที่ทำแบรนด์มาหลายปีเนี่ยเราจะต่อสู้แล้วก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกนี้ได้อย่างไรนะครับบางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องคิดถึงเรื่องของการรีแบรนด์นะครับ กับคอร์สเรียนสดแบบ On-site Rebranding for Entrepreneurs สร้างโอกาสใหม่ให้แบรนด์เดิมสำหรับคนทำธุรกิจนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว กับเนื้อหาฉบับอัปเดตล่าสุดถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงของการรีแบรนด์ศรีจันทร์ของผม ที่ทั้งคัดทั้งเคี่ยวจนได้องค์ความรู้สุดเข้มข้นนะครับสามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ missiontothemoon.co หรือ line OA @missiontothemoon แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาพูดถึงความสำคัญ ว่าทำไม เราถึงไม่สามารถให้คนคนเดียวหรือคนที่อยู่แผนกเดียวกันเนี่ยทำทั้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นตั้งเรื่องและอนุมัติเรื่อง หรือ เป็นคนชง และตบ ภา <laughs> ษาไทยได้นะฮะ แล้วทำไมเราควรไปเช็คความเสี่ยงเรื่องนี้ในบริษัทเรา ซึ่งหลายบริษัทรวมถึงบริษัทผมเองด้วยเนี่ยเวลาไปเช็คจริงเฮ้ยบางทีมันมีนะมีต้องรีบแก้คือบางทีมันไม่นึกถึงไม่ได้มีใครตั้งใจจะโกงอะไรใครนะเพียงแต่ว่าระบบมันถูกเซตไว้แบบนั้นในตอนแรกมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะเป็นองค์กรเล็กๆไม่ได้คิดอะไรมากประมาณนี้นะครับแต่มันเสี่ยงมากนะฮะแล้วตรงนี้เป็นจุดความเสี่ยงที่เวลาถ้าเกิดว่าคุณไปจ้าง audit ข้างนอกมาไม่ใช่ audit บัญชีนะ audit เรื่องความเสี่ยงเราจะพบเรื่องพวกนี้แล้วเราจะตกใจมากว่าโอ้โหรอดมาได้ถึงวันนี้นี่ถือว่าบุญมากอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ เคสที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นเคสที่ เกิดขึ้น แล้วก็เป็นเคสที่ดังทีเดียวนะครับเพราะว่าถูกนำมาสร้างเป็นหนังเลยเนี่ยนะเป็นเคสของคนที่ชื่อว่านิกลีสันนะคุณนิกลีสันเนี่ยนิกลีสันเนี่ยนะฮะเป็นเทรดเดอร์ ที่ทำเรื่องอนุพันธ์ นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษนะฮะ Barings Bank ซึ่ง เปิดขึ้นในปี 1712 เนี่ยถึงปีที่เจ๊งนะ คือ 1995 เนี่ย232 ปี 232 ปี นี่คือธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษนะฮะเรื่องมันเป็นยังไงนะครับเอาล่ะเราจะมาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพาทุกคนไปทบทวนบทเรียน Finance 101 นะฮะ ที่ทุกคนน่าจะเรียนไม่ใช่ทุกคนหรอกเด็กน้องๆและเพื่อนๆที่เรียนสายศิลป์อาจจะไม่ได้เรียนแต่ถ้าเรียน สายวิทย์นี่เข้าใจว่าวิชานี้มันเป็นวิชาบังคับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Finance 101 เนี่ย นะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าเอาล่ะ ผมจะพูดถึงแบบง่ายๆนะครับจะพูดถึงเรื่องของ derivatives หรือว่าตราสารอนุพันธ์นั่นเองนะครับภาษาไทยเรียกตราสารอนุพันธ์นะฮะมันคืออะไรนะครับ ตราสารอนุพันธ์เนี่ยนะฮะมันเอาไว้ทำสองอย่าง 1. บริหารความเสี่ยงนะครับ2. เก็งกำไรนะครับ บริหารความเสี่ยงเราเรียกว่า risk management นะฮะ เก็งกำไรเราเรียกว่า speculative โอเคนะ ทีนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อันที่เราคุ้นๆชื่อก็คือ forward นะฮะ forward เนี่ยเราก็ใช้เยอะนะครับสมมุติว่า forward เนี่ยนะฮะเอาล่ะมันคือสัญญาซื้อขายที่จะเกิดขึ้นในเวลาข้างหน้ามันถึงเรียกว่า forward นะครับวันไหนเนี่ยก็ตกลงกันสมมุติวันนี้เป็นวันที่1มกรานะครับ1มกรานะฮะ แล้วก็มีคนจะ ทำ forward กันนะเขาจะทำ forward กันเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าโอเคสมมุติว่าหุ้น ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับราคาวันนี้คือ100บาท นะหุ้นราคาวันนี้คือ100บาทนะครับเขาทำ forward กันในอีก2เดือนข้างหน้าบอกว่าขอตกลงที่จะซื้อหรือขายกันที่150บาท นะฮะนี่คือในการตกลงกันคือตกลงแบบนี้นะครับสมมุติว่าวันนั้นอีก2เดือนข้างหน้าเนี่ยราคาหุ้นมันเป็น200จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าราคาหุ้นมันเป็น200เนี่ยคนที่ ซื้อ นะฮะซื้อ forward ไว้เนี่ยจะได้กำไรถูกไหมคนที่ซื้อ forward นี่จะได้กำไรเพราะว่า ก็คุณสามารถซื้อในราคา150บาทแล้วคุณก็ไปขายเลยทันทีในตลาดนะที่200คุณได้กำไร50บาทนะครับส่วนคนที่ขาย forward ก็คือขาดทุน เพราะว่าจริงๆสมมุติว่าคุณถือหุ้นไว้ตั้งแต่แรกเลยนะแล้วคุณขาย forward ไปเนี่ย อ้าว แทนที่คุณจะขายหุ้นในวันนี้ได้200นะคุณขายได้แค่150ก็เรียกว่าขาดทุน แล้วถ้าเกิดว่าหุ้นไปอีกทางนึงอะหุ้นจาก100บาทข้างหน้านะ มันดันลงไป50บาท นะครับถ้าลงไป50บาทคนซื้อขาดทุนถูกไหมเพราะต้องซื้อในราคา150คุณต้องไปจ่ายตังค์คนขาย150แต่ว่าวันเนี้ย หลักทรัพย์หรือหุ้นที่คุณซื้อมาเนี่ยมันมีมูลค่าแค่50บาทเท่านั้นเอง นะครับ ในขณะที่คนขายล่ะ นะครับคนขายเนี่ยก็ต้องเรียกว่ากำไรเนาะเพราะว่าคุณสามารถขายของที่มูลค่าวันนี้50บาทได้ในราคา150ว่างั้นเถอะนะครับอันนี้ก็คือ forward นะฮะที่เราได้ยินบ่อยๆกว่านั้นคือ futures นะครับ futures ต่างกับ forward ยังไงคือ futures เนี่ยมันจริงๆมันคือเหมือนกันแต่ว่ามันมีสัญญาแบบเป็นรูปเป็นทางการเป็นรูปแบบนะครับแล้วก็ มีตัวกลางนะฮะตัวกลางที่เราเรียกว่า custodian หรือว่า clearing house ผมไม่แน่ใจว่าเราเรียกว่าอะไร คืออย่างเมืองไทยคือ TFEX นะหลายท่านจะคุ้นๆนะครับ คือเขาก็จะมีการเรียกเก็บไอ้ค่าประกันหนุนนี่อะไรเงี้ยคือเพื่อเอางี้ว่าง่ายๆก็คือว่าถ้าใครผิดสัญญา คนนี้จะเป็นคนรับผิดชอบโดยการเก็บค่าธรรมเนียมจากทุกฝ่ายเนี่ยแล้วก็ใครผิดสัญญาเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้นะประมาณนี้นะครับก็ future ก็สำหรับคนทั่วไปเนี่ยนะฮะอย่างสมมติว่าเราจะซื้อ future หุ้น ผมไม่รู้มี future หุ้นเราสมมติเซ็ตนะซื้อทั้ง index เนี่ยก็ซื้อผ่าน TFEX ก็จะง่ายดีนะครับ อีกอันนึงคือ option option เนี่ย option แปลว่าอะไรแปลว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ หรือเราจะเรียกว่าเป็นสิทธิ์ก็ได้นะฮะสิทธิ์แปลว่าคุณไม่ใช้ก็ได้คุณจะใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะฮะ option เนี่ยจะมี call option นะฮะ call option คือการซื้อสิทธิในการซื้อ และ put option คือสิทธิในการขายสมมติบอกว่าผมขาย call option นะผมขายให้คุณนะครับ call option ที่หุ้นตัวเนี้ยที่150บาทนะครับ แปลว่าเมื่อถึงวันคือถึงตอนนั้นน่ะคุณจะซื้อก็ได้ นะฮะ หรือไม่ก็ได้ นะครับ ผมได้ค่าธรรมเนียม นะฮะซึ่งการที่คุณจะ execute transaction นี้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ว่าวันนั้นมันหุ้นมันราคาเท่าไหร่ถูกไหม ทีนี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะฮะมันมีประโยชน์เยอะมากครับยกตัวอย่างเช่นไปประมูลงานหนึ่งมาได้นะฮะงานเนี้ย โอเคมูลค่ามุด3ล้านเหรียญนะฮะ วันนี้ดอลลาร์บาท35บาท นะครับผมประมูลงานมาเสร็จสรรพเนี่ยนะฮะประมูลงานมาได้200ล้านบาทสมมุตินะครับประมูลงานมาได้200ล้านบาทนะฮะแต่ว่าต้นทุนของผมเนี่ยนะครับคือการต้องไปซื้อของชิ้นนี้มาจากต่างประเทศที่3ล้านเหรียญ นะฮะ3ล้านเหรียญวันนี้ คือ35บาทนะฮะดังนั้นต้นทุนของผม ใน3ล้านเหรียญเนี่ยนะครับมันก็จะ fix เลยถูกไหมว่าณวันนี้ว่าต้นทุนมันคือเท่าไหร่คุณก็35คูณ3ล้านไปนะครับคุณก็จะได้105ล้านบาทนี่คือต้นทุนของคุณนะครับแล้วคุณก็ขาย200ล้านนะครับกำไรเพียบโอเค นะจริงๆมันมีค่านู่นค่านี่อีกสมมุติว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันเพื่อความง่ายเนาะ แต่ว่าเอ๊ะ มันไม่ได้ขายวันนี้ ของเนี่ยมันต้องไปสั่งผลิตก่อนผลิตเสร็จปุ๊บมันก็ต้องส่งมาส่งมาเสร็จก็จะ settle เงินน่ะ กันเนี่ยนะฮะ คือนู่นน่ะอีก5เดือนคุณทำไงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยดอลลาร์บาทมันไป40บาทแปลว่าต้นทุนคุณเพิ่มไปเท่าไหร่120ล้านถูกไหมฮะโอ้งี้ก็กำไรก็หายดิใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำหรือควรทำใช้คำว่าควรทำแล้วกันนะครับก็คือคุณก็จะต้องไป hedge ค่าเงินกับ Bank บอกว่านี่คุณธนาคารครับผมมีtransaction ในอนาคตเนี่ย3ล้านนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็อยากจะ book ค่าเงินหน่อยนะครับ Bank ก็บอกโอเค book ค่าเงินนะครับอีก4เดือนเนี่ยก็ค่าเงินวันนี้35ใช่ไหมปกติมันก็จะบวกไปมีค่าบวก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 ไปอาจจะเป็น35บาท50ตังค์นะฮะเราก็ book เลยปั๊บซื้อ Book นะฮะ book เสร็จแปลว่าถึงวันนั้นนะครับถึงวันนั้นนะครับดอลลาร์บาทจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่เราจะจ่ายเท่านี้ ถ้าวันนั้นมาถึงปุ๊บแล้วดอลลาร์บาทมันเป็น40นะฮะคุณก็โอ้ โชคดีชิบเป่งเลยที่ hedge ไว้ถูกป่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณซวยเลยนะต้นทุนคุณขึ้นนะครับแล้วสมมติดอลลาร์บาทเป็น30อ่ะเอาเงินแข็งจัดเลยช่วงนั้นนะฮะ ก็ คือจะเรียกว่าขาดทุนก็ไม่เชิงคือเพราะว่าหน้าที่ของคุณไม่ใช่การไป เก็งกำไรค่าเงินถูกไหมหน้าที่ของคุณคือคุณจะซื้อของมาแล้วคุณจะไปเพื่อที่จะไป จัดขายลูกค้า เพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าขาดทุนก็ไม่เชิงก็เรียกว่าเป็น อ่ะถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีสัญญานี้อยู่ ก็คุณก็จะได้กำไรมากขึ้นแต่ใครจะไปรู้อ่ะนะครับประเด็นก็สำคัญก็คือว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือบริษัทเนี่ย เราไม่ได้มีหน้าที่ในการไป speculate ค่าเงินถูกไหมฮะเพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพเราอาชีพเราคือขายของเราต้องการกำไรจากการขายของไม่ใช่กำไรจากค่าเงินนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการใช้ ลดความเสี่ยงคุณแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งสำหรับคนนำเข้าส่งออกเขาเรียกว่า natural hedge natural hedge คืออะไร natural hedge ก็คือว่าคุณทั้งนำเข้าและคุณทั้งส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ ดอลลาร์และคุณต้องจ่ายดอลลาร์ ทั้งคู่ทั้งสองขาถูกไหมฮะแปลว่าเอามาหักลบชนกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าคุณ ซื้อขายต่างกันเนี่ยซื้อล้านเหรียญขาย800,000เหรียญนะ เงินเข้าเงินออกแบบนี้นะ แปลว่าคุณมี position ที่ take อยู่ก็คือความเสี่ยงที่ 200,000 เหรียญนั้นคุณจะปิดก็ได้หรือจะไม่ปิดก็ได้นะครับแล้วแต่บางทีเนี่ยบางคนเขาคิดว่าtake position บ้างก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะทำตัวเป็นเทรดเดอร์นะพูดจริงๆนะฮะก็คือมีการคำว่า take position แปลว่าอะไร take position ซึ่งเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ก็คือการที่คุณเปิดนี่แหละ ส่วนหนึ่งเนี่ยให้มันมีความเสี่ยงไว้นะครับ เอาแล้วถ้าเป็นธนาคารนะฮะ ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะนี่คือขอใช้คำว่า over simplify คือจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้แต่ว่าเอาว่าง่ายๆก็คือว่าเวลาเราเป็นสมมุติว่าเป็นธนาคารนะฮะลูกค้า A บริษัทน้ำมันรายใหญ่บอกว่าเอ้ยขอซื้อดอลลาร์หน่อย100 ล้านเหรียญ นะฮะเราก็ไปหาลูกค้า B มา ซึ่งเขาอยากจะขายดอลลาร์นะครับคนนึงอยากซื้อดอลลาร์เพราะว่าต้องการจะนำเข้าของเข้ามาอีกคนนึงอยากขายดอลลาร์พอได้ดอลลาร์จากการส่งออกนึกออกไหมฮะเราก็จับสองคนนี้มา match ปั๊บชนกันคนละ100 ล้านเหรียญนะฮะแล้วธนาคารได้อะไรธนาคารได้ส่วนต่างนะครับคุณเคยไปเห็นที่แลกเงินไหมตรง airport มันจะมีซื้อขายถูกไหมราคาไม่เท่ากันใช่ไหม นั่นแหละเขาเรียกว่า spread คือส่วนต่างแบบนี้ธนาคารมี position เป็นยังไงฮะเป็นศูนย์เพราะว่ามีคนซื้อ100มีคนขาย100เอ๊ะขายหรือซื้อซื้อขายนี่แหละนะ100นะฮะ อ่ะ ปุ๊บเสร็จนะครับ position เป็นศูนย์นะครับ ได้กำไรมาจากส่วนต่างนะครับแต่ธนาคารอยาก take position ได้ไหมสมมุตินะบอกว่า วันนี้เรามีลูกค้าแค่ 2 รายเท่านั้นนะครับ คุณ บริษัทน้ำมันเนี่ยอยากจะซื้อ 100 ล้านเหรียญ แต่เรามีลูกค้า อีกคนหนึ่งอยากจะขายแต่เขามี 80 ล้าน แปลว่าธนาคาร take position 20 ล้านเหรียญถามว่าทำได้ไหมได้นะครับ ขึ้นอยู่กับนโยบาย นะฮะนี่คือ front office back office เนี่ยเขาจะต้องกลับไป verify ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยนะฮะว่ามันถูกต้องนะครับเวลาถูกต้องมีการอ่ะยกตัวอย่างนะฮะง่ายๆอันหนึ่งเลยแบบเบสิกสุดๆ เวลาเทรดเดอร์จะคุยกับลูกค้าเนี่ยถ้าคุยโทรศัพท์เนี่ยเขาห้ามใช้มือถือส่วนตัวคุยนะ เพราะว่าทุกอย่างต้องถูกบันทึกไว้ เพราะมันมีกรณีเยอะแยะเลยครับ เช่น สมมุตินะ ผมจะขายแต่ผมนั้นพูดว่าผมจะซื้อนะผมจะขายดอลลาร์แต่ผมนั้นพูดผมจะซื้อดอลลาร์ มันมีแบบนี้จริงๆนะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจะเรียกว่าบ่อยก็ไม่เชิงแต่มันเกิดขึ้นอ่ะในห้องค้าเนี่ยมันมีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องการบันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานนั่นเองนะครับ หรือไม่คุณก็คุยผ่าน ถ้าเกิดว่าคุยกับแบงก์อะไรเงี้ยเราก็จะคุยผ่านรอยเตอร์สิ่งนี้ผมไม่รู้ใช้อะไรละนะเอาเป็นว่านี่แหละคือ หลักการนะครับ ทีนี้กลับมาที่คุณ Nick Leeson ของเรานะครับคุณ Nick Leeson เนี่ยแกก็ตอนแรกแกก็ไปทำงานนะฮะเป็นเสมียนอยู่ที่ Coutts นะฮะเป็น private banks นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ย้ายไป Morgan Stanley ไปทำ back office นะ back office แต่อยู่ในแผนก futures กับ option ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ back office ก็คือคนที่ไปนี่แหละ ไป verify ว่ามันถูกต้องอนุมัติ transaction นี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็มาอยู่ front office ก็คือเป็น trader ละคราวนี้นะครับของธนาคารที่ชื่อว่า Barings Bank ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับในปี 1989 นะครับแล้วทำผลงานได้ดีมาก ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายฮะย้ายไปอยู่ที่สิงคโปร์คือ Barings Bank เนี่ยเขาจะไปเปิดออฟฟิศที่สิงคโปร์เพื่อเทรด futures กับ options นะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นออฟฟิศอะไรใหญ่โต เข้าใจว่ามีคน อาจจะไม่ถึง 10 คนนะเป็นออฟฟิศเล็กๆนะครับ Nick Leeson เนี่ยไปเป็น GM นะฮะ แล้วก็คุมทั้ง front และ back office นี่คือ key สำคัญอยู่ตรงนี้ ก็คือว่าเขาเป็นคนที่เทรดเอง อนุมัติเองอ่ะนะครับก็อาจจะเป็นเพราะออฟฟิศมันคนน้อยมั้งไม่รู้หรือยังไงก็มันก็เกิดขึ้นแหละนะครับ ปี 1992 เนี่ยนะครับซึ่งเป็นปีแรกที่เขาไปเนี่ยนะฮะ เขาเนี่ยนะฮะทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็น unauthorized speculative trades แปลว่าเป็นการเทรดเก็งกำไรแบบที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่ว่าไม่มีใครรู้เพราะเขาเป็นคนตั้งเรื่องและเป็นคนอนุมัติเองนะครับแต่อันนี้คือมันอาจจะไม่ได้รับอนุญาตในที่นี้หมายถึงว่าเกิน limit ของตัวเองหรืออะไรแบบนี้นะฮะอย่างไรก็ดีผลจบปีมาสาขาสิงคโปร์ซึ่งมีคนไม่กี่คนเนี่ยได้กำไร 10 ล้านปอนด์คิดเป็น 10%ของ ธนาคารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ธนาคารก็โอ้ยนี่มันเก่งไว้นะฮะก็เลย ไม่ได้ไปดูอะไรเยอะว่าง่ายๆก็ปล่อยนะปล่อย Nick Leeson ไปนะครับ Nick Leeson ปีนั้นนี่ก็ได้โบนัสไป 36 เดือนอะไรแบบนี้นะฮะเยอะๆนะหลังจากนั้นเนี่ยเขารู้สึกใช้คำว่าย่ามใจนะก็เทรดแบบที่อย่างเงี้ยเยอะขึ้นนะครับคำถามก็คือว่าแล้วเวลาเสียทำไง ในระบบของห้องเทรดเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า Error accounts นะครับ error accounts คืออะไร error accounts เนี่ยคือเวลามันมีบางอย่างผิดในเทรด เช่น เลขบัญชีผิดสมมุตินะสมมตินี่ผมคิดขึ้นมาเร็วเนี่ยนะเราก็จะเอาไปไว้ที่นี่ก่อนเดี๋ยวจะเอาไว้เคลียร์นะครับซึ่งมันต้องรีบเคลียร์นะไม่ใช่ว่าทิ้งไว้นานนะฮะก็มีอะไรก็ไปเคลียร์เอาจบแต่ว่าเอาให้มันเหมือนกับ เป็นที่แบบที่พักไว้ก่อนอะเวลามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งมันก็ผิดได้นะฮะมันก็มีการผิดพลาดเกิดได้ คุณ Nick Leeson เนี่ยแกก็เลยเฮ้ยเนื่องจากเขาคุมทั้ง front และ back office เนี่ยแกก็เลยเอา ของที่ตัวเองเสียนะฮะเวลาเทรดแล้วเสียเนี่ยไปหมกไว้ที่นี่ใช้คำว่าหมกได้เลย เพราะว่าในปี 1994เนี่ย2 ปีหลังจากที่เขาเปิดออฟฟิศที่นี่เนี่ยนะฮะไอ้บัญชีเนี่ย มีมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 208 ล้านปอนด์ สิ่งที่ Nick Leeson ทำเขาเรียกว่า doubling strategy นะครับซึ่งมันคือสิ่งที่นักพนันชอบทำเลยก็คือสมมติตานี้เสีย100ตาหน้าเล่น200เสีย200ใช่ไหมเล่น400ทบไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ซึ่งมันก็สามารถพาเขาอยู่รอดปลอดภัยมา อยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ผลงานค่อนข้างดี นะฮะผลงานเสร็จแล้วเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเรียกว่าเป็น trader genius trader เลยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยสำนักงานใหญ่ที่ลอนดอนก็เลยแบบ เขาก็ดูแลทุกอย่างได้นี่เราก็เลยไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรมากนะครับก็เลยไม่มีใครลงมาตรวจสอบอย่างจริงจังซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือผิดแบบเต็มที่เลยคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้น ได้ยังไงวะมันแบบ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะไอ้เคสแบบนี้เนี่ยจำเรื่อง Wirecard ที่ผมเคยเล่าได้ไหมฮะ คือไม่ใช่เคสเดียวกันนะเพียงแต่ว่าผมก็เลยบอกว่า เรื่องที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่มีคนตรวจสอบเหรอบางทีมันไม่มีฮะหรือต่อให้มีเนี่ยมันก็มีวิธีการหลบนะฮะวัน โลกาวินาศของ Barings Bank ก็มาถึงในวันที่ 16 มกราคมปี 1995 นะครับ Nick Leeson เนี่ยนะฮะ ทำในสิ่งที่ ต้องบอกว่าเสี่ยงมากๆนะฮะคือเขาขายสิ่งที่เรียกว่า short straddle short straddle ขายบนอะไรขายบนดัชนีนิเคอิ นะครับขายบนดัชนีนิเคอิโอเค short straddle เป็นแบบนี้ฮะ short straddle เนี่ยคือการ ขายทั้ง put ทั้ง call option นะฮะ บน หลักทรัพย์ตัวเดียวกัน นะครับถ้าใครนึกออก short straddle เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ สามเหลี่ยมหัวข้างบนแบบนี้ มันหมายถึงอะไรถ้าคุณจะได้กำไรสูงสุดในการทำ short straddle นะครับคือ ราคาหลักทรัพย์เนี้ย มันจะต้องกำไรสูงสุดเลยนะคืออยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมคุณได้กำไรสูงสุดกำไรสูงสุดก็คือค่าพรีเมียม นะฮะ แต่ ความสูญเสียของคุณเนี่ยมโหฬารเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนี่คือหัวอย่างนี้นะมันลงอย่างนี้ได้แบบเยอะมากเลยคือความสูญเสียไปถึงความเสี่ยง ถ้าเกิดว่ามันเป็นขาลงคือไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดคือราคามันเคลื่อนที่ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงก็ตามเนี่ยนะฮะโอกาสเสียหายนี่เยอะนะครับ ซึ่งเขาก็เนี่ยเขาก็เบสนะคือว่าเอ้ยมันวันเดียวอะนะฮะวันเดียวมันจะไปเคลื่อนที่อะไรเยอะนะครับซึ่งก็ make sense เพราะว่า วันเดียวมันอาจจะไม่ได้เคลื่อนอะไรเยอะถูกไหม วันนั้นคือวันที่16ใช่ไหมครับวันที่17ตอนเช้าครับ เกิดแผ่นดินไหวที่เรียกว่า Great Hanshin Earthquake คือแผ่นดินไหวแบบครั้งใหญ่เลยนะครับที่ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งทำให้ตลาดเอเชียเนี่ยนะครับ ลงแบบมโหฬารคราวนี้ ตลาดญี่ปุ่นก็ลงตลาดเอเชียก็ลงนะฮะ คราวนี้ก็ซวยแล้วถูกป่ะนิกลีสันก็แบบโอ้โหเวรแล้วนะฮะทำไงดีอ่ะต้องรีบพยายามแก้ไขสิ่งที่นิกลีสันทำเนี่ยนะฮะเรียกว่า ทำให้เรื่องแย่ลงนะครับเขาทำสิ่งที่เรียกว่า long long future arbitrage ซึ่งผมจะไม่อธิบายมันคืออะไรเอาเป็นว่ามันเป็นการ พนันแล้วกันว่า ไอ้ตลาดนิเคอิเนี่ยจะกลับมาแบบเร็วนะครับปรากฏว่ามันไม่กลับทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมกันเนี่ยนะครับ ทำให้ Barings Bank เนี่ยนะฮะ สูญเสียเงินไป 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับซึ่งมันเป็น 2 เท่าของ Trading Capital นะฮะและภายในหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะฮะประมาณสักเดือนหนึ่ง Barings Bank ก็ หลังจากที่มีความพยายามในการที่จะช่วยเหลือเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับความสูญเสียเยอะขนาดนี้ในเวลาสั้นขนาดนี้ได้นะครับก็เลยเจ๊งนะครับนิกลีสันก็หนีไปหนีมาทั้งเมืองไทยหนีไปทั้ง ไปนู่นไปนี่แต่ว่าจับได้ที่เยอรมันนะฮะแล้วก็ส่งกลับไปที่สิงคโปร์นะฮะ นิกลีสันไปติดคุกที่สิงคโปร์นะครับโทษของเขาเนี่ยคือ6ปี ครึ่งนะฮะแต่ติดจริงๆติด4ปี4เดือนนะครับก็ออกมานะฮะ เรื่องเขานี่มันสนุกไม่ใช่สนุกนี่มันคือมันมีเรื่องที่ควรเรียนรู้เยอะมากเนี่ยจนกระทั่งมันไปเป็นหนังชื่อ Rogue Trader นะฮะ Rogue Trader ลองไป search ดูได้นะครับ มีน่าจะยังมีให้ดูอยู่นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีไปเขียนไปมี documentary ไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะฮะก็ สรุปว่าทำแบงก์ Barings Bank เนี่ยเสียเงินไปทั้งหมด นะ 1,400 ล้านเหรียญนะฮะแล้วก็เจ๊งไปเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาก็ยังมาเป็น speaker เป็นอะไรหลายอย่างเลยนะเป็น keynote speaker นะฮะคือก็ยังมีงานมีหนังสือนะครับเขียนหนังสือนะฮะออกทีวีอะนะฮะก็อาจจะคล้ายๆแฟรงค์แอนนาเบลนะ feel นั้นนะฮะก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะฮะปัจจุบันนี้เขาก็ยังอยู่เข้าใจว่าจะพำนักอยู่ที่อังกฤษนะฮะ นี่แหละคือเรื่องราวของนิกลีสันทำไมถึงต้องเล่าให้ฟัง เพราะจะกลับมาที่หัวข้อเดิมก็คือว่า เวลาคุณจัดการองค์กรนะ คุณต้องระวังมากเลยว่าแบบนี้มันมีอยู่นะครับคือมันถ้าธนาคารใหญ่อย่าง Barings Bank ยังพลาดได้เราก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันสิ่งที่ผมทำวิดีโอตอนนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกทุกคนว่า อยากให้กลับไปดูในองค์กรของคุณว่ามันมีจุดความเสี่ยงประเภทนี้อยู่เปล่าเพราะว่าบางทีเรานึกไม่ถึงคือเราทำมาจนเราชินอะว่าเราให้คนนี้ทำพี่คนนี้ก็ทำมาตลอดก็ ทำแล้วก็ตรวจเองดูเองส่งเรื่องให้แบงก์เองอะไรเงี้ยคุณจะรู้ได้ไงว่า วันหนึ่งมันจะไม่เกิดคือมันอาจจะเกิดขึ้นโดยเขาไม่ได้ตั้งใจจะโกงก็ได้นะฮะ เกิดขึ้นจากความผิดพลาดอะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าระบบ Check and Balance จึงจำเป็นจะต้องมีนั่นเองเพื่อป้องกันเรื่องนี้ นะฮะ ทีนี้ระบบ Check and Balance มันจะพังได้ไหม ได้ ถ้าคนในร่วมมือกันอันนี้พังแน่นอนนึกออกไหมคือถ้าสองฝั่งร่วมมือกันคุณจะมีระบบดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าคนมันร่วมมือกันยังไงมันก็เจ๊งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับที่เอาไว้เตือนเพื่อนๆนะฮะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง50 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission To The Moon Podcast.
Presented by Number 24 ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้การใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายทุกการใช้งานสร้างสรรค์อย่างมั่นใจให้ Number 24 Shutterstock ตอบทุกการใช้งานคอนเทนต์